ลำโพงส่วนนั้นมาตรงนี้ได้ก่อน ลำโพงที่ศาลาอย่างนั้นเนาะในด้านนี้ก็คือเป็นอัจฉริยะความสามารถเฉพาะตัวของพี่น้องศรัทธาโดยเฉพาะคือนางรำ เสียดายว่าวันนี้เตวดามาเอาด้งมาเกิ้งตะวันเนาะเออ แจ้งแตะแจ้งว่าเนาะ เออ เอองามเนาะพี่น้องศรัทธาเนาะ อ่าได้ยินเสียงเพลงนี้แล้วคนบ้านเฮาไปอยู่ที่ไหนจะใส่แจ่มใส กึดถึงหาบ้านเนาะพี่น้องศรัทธาเนาะถ้าได้ยินเพลงนี้กึดถึงบ้านถึงจอกกึดถึงพี่ถึงน้องกึดถึงลูกถึงหลานกึดถึงงานวัดงานวาเนาะแม่ค้าชาวตลาดสดทุ่งเสลี่ยมเนาะทุกงานทุกเที่ยวเรียกว่า เอ่อเต้นในและก็
เอาเอาเฮไฟขึ้นด้านหน้าขึ้นด้านหน้า มีบันไดขึ้น
ภาพด้วยเจ้าค่ะสาธ
อ่า อันนีุ้คือหัดฟ้อนบ่หัดนะ
โฮโฮเอียส่งนางลำเข้าไปแถมเนาะ
ตอนนี้ใจมาหัดฟ้อนบ่ให้มา
กันนั่นนะว่า ยกซ้ายยกขวาก็ได้แล้วอ่ะเนาะ เฮ้อ ก็เดี๋ยวปีนี้เดือนมกราจะมีงานฉลองโบสถ์ตัดลูกนิมิตวัดหนองผักบุ้ง
นาประลำพิธีเลย นะครับอดใจรอสักกรรมเนาะเออเชิญเลยยังบัดจ้าและบัดสาย
ดีเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัยที่เคารพอย่างสูง ที่ได้เมตตามาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีชักพระธรรมสามิราชศาสดา ขึ้นประดิษฐานเป็นพระประธานอุโบสถล้านนาวัดทุ่งเสลี่ยม และขอเจริญพรท่านเจ้าภาพพระประธานคุณ วงประทีปตัวแทนของศาสนา
สลาสีพอเด้อ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
นักการทำงานก่อสร้างไปบอกเลยเจ้า จิตถึงพระพุทธ
ประธานอยู่เนี่ย เออวัดสุโขทัยเมตตามาเป็นประธานอาแผ่บารมีให้วันนี้ขณะนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลเลิกดีแล้วจะได้ประกอบพิธีชักพระธรรมสามิราชศาสดา ขึ้นเป็นพระประธานประจำอุโบสถล้านนาวัดทุ่งเสลี่ยมขออัญเชิญเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินได้โปรดอนุโมทนาในบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายในคราครั้งนี้ซึ่งประกอบด้วยเจ้าภาพสร้างพระประธานคุณปิยวัฒน์คุณวรรณาสื่อไพศาลนางสาวสิทธนดาสื่อไพศาลนายพระสิทธิ์สื่อไพศาลและบริวารญาติมิตรและศาสตราจารย์แพทย์หญิงคุณหญิงสุดสาครตู้จินดา เจ้าภาพสร้างพระอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาวันนี้ได้มอบให้ลูกหลานมีคุณนิธิวงศ์ประทีปมาเป็นร่วมเป็นประธานในครั้งนี้ตลอดจนถึงศรัทธาญาติโยมผู้อุปถัมภ์วัดทุ่งเสลี่ยมทุกท่านตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันร่วมน้อมจิตน้อมใจส่ง อธิษฐาน บุญบันดาลในการชักพระธรรมสามิราชศาสดาขึ้นประดิษฐานเป็นพระประธานอุโบสถโดยพร้อมเพรียงกันณโอกาสบัดนี้
ยันโต โพธิยาโมเล สังยา นังนันทิวานันโน เอวังตวะวิจยวะโห หิจยันโตจยมังคะเล อัป จิตปาลังเกเส เส ปะตะเวโพ กะเล อภิเส เกสะปะโพ ตานาลังโสปปาตังโสโห ติตังโสปะโนโสมโห โตจะโสเย นังกัมมจาริโยปตาสินังกายกรรมังวาจากรรมังปตาสินังปตาสินังมโน กัมมังปัญญาสิเต ปตาสินาปตาสินานิจาตวัน ลาปันตาเต ปตาโห ยยันโสจยมังคะเลอปาลาจิตปาลังเก ติโสนากาตังโสมังกะลังโสปปาตังโสโหติตังโสกันโนโสมโห โตจะโสเยนัง ทินาปะทังทินานิกาตวานะสุขโน สมโห ตวันจะสุยิ ทอง ธรรมจา เน เน ปนา นัง ปะทังทินานิกาตวานะละพันตาเต ปะทังทิเน ปะ สติสนา การตังสุมังคลังสุภา โตโส ติตังสุขโนปะทังทินังปะทังทินังมโน กัมมังปะเน ติเต โย โห หิจยันโดจยมังคะเล อปลาจิตปันลังเกเสเสปะตะเวโก คะเล อภิเส เกสัมปะโพ ตานังอังกัมปะ มังวาจากัมมังยปันตังกิเน ติยันโต โพธิยาโมเล สัจยานังนาทิเก สัมปะโพธานังอังกัมปันโต ปะโม ตติสนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังโสโหติตังสุปโน สุมโห ต ตังทินังกายกรรมังวาจากรรมัง ตาเทปะตังทิเน จยันโต โห หิจยันสุจยมังยกรรมังวาจากรรมังปันดังทินังปันดังทินังมโนกรรมัง สาธุ สาธุสาธุ สาธุ อ้าว อาเจอกันปีนพระเจ้าเนอ ไฟที่อยู่ในมือเกียมไม่แงบเตเนอร์
พอดี พอดี เตะไว้ รวมเอา
ต่อไป รอยกพระเจ้า ภาพเนาะท่านเจ้าภาพทานได้มงคล
ศาสดา ขึ้นประดิษฐานเป็นพระประธานอุโบสถล้านนาวัดทุ่งเสลี่ยม ในการนี้ก็ขอเมตตากราบราธนาพระเดชพระคุณ ได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะสะ โอโนชยามา หิตายะ สุขายา ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งพุทธัสสะ นะโมตัสสะวันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิถวาย ซึ่งผ้าบังสกุลจีวร พร้อมของบริวารรับ ซึ่งผ้าบังสกุลจีวร พร้อมของบริวารข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย กาลนาเท
วัดสุโขทัยได้เมตตามาเป็นประธาน
เดี๋ยวนะแป๊บ
ในวันนี้
นะ
ประเคน ประเคน โย รองเจ้าคณะอำเภอทุ่งเสลี่ยม และพระสงฆ์เถรานุเถระอีกจำนวนแปดรูปที่ได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญเจริญชัยมงคลคาถาในครั้งนี้ จะได้เจริญพรเจ้าภาพได้ถวายปัจจัยไทยธรรม อาจจับด้วยกันได้ไม่เป็นไร มีบุญร่วมกันสร้างบุญบารมีร่วมกันอาจับต่อกันได้อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ เมื่อได้ถวาย
พระเถรานุเถระ เจริญพรกับ ท่าน ปิยวัฒน์ ท่าน วรรณา พร้อม บุตรธิดา และ ศรัทธาสาธุชน อุบาสกอุบาสิกา ทุกท่าน วันนี้ วัดทุ่งเสลี่ยม โดยการนำของท่านพระครูสุเขต สุธาลังการ เจ้าวาดวัดทุ่งเสลี่ยม ท่าน ได้แรงศรัทธา ของครอบครัว ซึ่ง ซึ่งไพศาล คือ และท่านสาธุชนทุกๆท่าน ได้ มาทำพิธี ชักพระ พระธรรมสามิกราชศาสดา เมื่อวานนี้ก็ทำพิธีแห่ ชักพระพระธรรมสามิราชศาสดา เดี๋ยววันนี้ มีพิธี เจริญพุทธมนต์เพื่อเป็นมงคล ก่อนจะถึงพิธีอันสำคัญก็คือพิธีชักพระพระธรรมสามิราชศาสดา ซึ่งเราท่านทั้งหลาย ก็ได้ร่วมพิธีอันเป็นมงคลนี้แล้ว อาตมาภาพ ได้ รับโอกาสจากท่านพระครู ให้มาร่วมพิธีในการนี้ ก็ คิด และนึกว่าจะไม่ได้มา เพราะ เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช สกลสังฆปรินายก ท่านจะมาท่านจะเสด็จที่อำเภอบางระกำ ที่จริงกำหนดแล้ววันนี้ต้องไป <laughs> ต้องไปรับเสด็จ แต่ก็บังเอิญโยม บังเอิญท่านไม่เสด็จ เออก็เลยได้มาร่วมกับคุณปิยวัฒน์พร้อมครอบครัวและสาธุชน ท่าน ปิยวัฒน์ก็ถามว่าครั้งที่ หล่อพระ ไม่ได้มาร่วมก็ ติด ศาสนกิจ ซึ่ง คุณปิยวัฒน์พร้อมครอบครัวเนี่ย ถือว่า เป็นผู้ มีบุญนั่นแหละ มีบุญกับวัดทุ่งเสลี่ยม เพราะว่าวัดทุ่งเสลี่ยมนั้น เป็นสถานที่ประดิษฐานหลวงพ่อศิลา ทราบว่าคุณปิยวัฒน์ ได้มาอธิษฐานจิตกับหลวงพ่อ จนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และนี่คือเป็นที่มาของ การสร้าง บุญบารมี กับชาวศรัทธาวัดทุ่งเสลี่ยมแห่งนี้และสาธุชนทุกท่าน ท่านทั้งหลาย พลังแห่งความดีพลังแห่งบุญนั้นยิ่งใหญ่นัก เวลา พลังแห่งบุญจะให้ผล เออ คนที่ประสบนั้นรู้ตัว ว่าเออพลังแห่งบุญนั้นมีจริงๆ พลังแห่งความดีนั้นมีจริงๆ ดังนั้นความดี ที่เกิดจากการ สร้าง กุศล สร้างบุญสร้างบารมี ด้วยการบริจาคทรัพย์ ด้วยการรักษาศีลด้วยการเจริญภาวนา นับว่าเป็นบุญญาลาภของเราท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย บุญที่เกิดจากการให้ทาน ทานนั้นวันนี้ เราก็เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้ว ทุกคนมีส่วนร่วม ญาติโยมหลายๆท่าน นำอาหาร หลากหลายชนิด มาส่วนร่วมให้กับผู้มีบุญทุกๆคน ผู้ที่ต้องการ ร่วมมีความสุขกันทุกๆคน และอีกหลายๆท่าน ที่มาณที่นี้ ก็เจตนาตั้งมั่นว่าอยากจะเป็นผู้มีส่วนบุญกับทุกๆคน การบุญ จึงเป็นสิ่งที่ มี อานิสงส์ มีอานิสงส์ ท่านผู้รู้ ท่านผู้เป็นนักปราชญ์ ได้กำหนด นิยามคำว่าบุญว่า บุญ เป็นพลังที่จะดูด ความเป็นมงคล ให้เกิดขึ้นกับผู้มีบุญ เพราะว่าบุญนั้นเป็นที่ของความสุข ความเจริญ ในสิ่งต่างๆที่ท่านพึงประสงค์พึงปรารถนา มนุษย์ ผู้มีบุญ มนุษย์ที่ อยากมีความสุขสุขจากการมีทรัพย์